สวัสดีค่ะ พบกับช่องเก๋ไก่พาแซ่บอีกแล้วพี่น้องมาค่ะ แซ่บ หนาวเลย มันหนาวนะเจ้าค่ะ วันนี้หนาวๆมากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเก๋เอง <laughs> ปรุงค่ะ โอ้ยเดี๋ยวค่ะก้อนสิปรุง กราบขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เก๋ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่กระมังใหญ่ <laughs> มานะคะพี่น้องค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่กับผัก กระมังหนึ่งค่ะ ที่แรกก็สิว่าเอา ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาใส่กระมังนี่มันก็สิโพดโพบกโมกแตงเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอามาใส่ ถาดนี่แหละถ้วยถาดนี่แหละค่ะใส่น้ำตาลแล้ว มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันแก้หนาวพี่น้อง หนาวอีหลีดิ หนาวมากเลยนะคะ หนาวจนไม่อยากอาบน้ำใครมั่งที่ไม่อาบน้ำ อ่ะ เดี๋ยวต้มน้ำอาบนะ เดี๋ยวต้มน้ำอาบเลย เป็นไงล่ะ ไงก็ต้องอาบ ว้าว วันนี้กินวุ้นเส้นนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล วุ้นเส้นวุ้นเส้นซดน้ำร้อนๆค่ะ โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บนำกันเด้อค่ะเป็นไงค่ะ ผู้ใดหนาวแน่ผู้ใดบ่หนาวคือเก่งแท้ สะบั้นจนละหดเมื่อละค่ะหดทุกอย่างทุกแนวเลย บ่เหลือหยังแล้ว อังไฟก่อน อังหัว คลายหนาว แซ่บ มาค่ะพี่น้องแซ่บด้วยกัน อืม อะไรนะ ปลาเส้น พอได้สดชื่นอ่ะ อืม มันอุ่นลงไปในท้องเลย อืมพี่น้องคลายหนาว กินอุ่นๆ มีแห้งทอง อืม ก๋วยเตี๋ยวหมูแซ่บๆ ทำเองกินเอง อืม มีแหง มีแหงท้อง อืม ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยส่วนฮ้อน เป็นวันเสาร์ที่เงียบมาก ได้โปรดรับรู้ด้วย ก๋วยเตี๋ยวเป็นเมนูที่ ตามใจปากคนกิน เพราะว่าปรุงเอง นะ อยากกินรสไหนก็ปรุงรสนั้น แซ่บคือกัน อืม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง